สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องมาแจมกัน ก็คือนั่งอ่านหนังสืออยู่เฉยๆ แล้วอยู่ๆสี่ทุ่มทวิตเตอร์ก็เด้งขึ้นมาว่า Yg ปล่อยคลิปที่บอกว่า The Next Plan for Treasure แก Yg Announcement คืออะไร อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเราอ่ะก็คือเป็นทือเมท่านหนึ่งที่ติดตาม Treasure มาแล้วก็รักเด็กๆมากๆ แล้วคือ Treasure อ่ะหายไปแบบตั้งแต่ Hello ก็แบบ แปดเก้า เดือนได้แล้วมั้งใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้มี comeback อะไรเลย คือน้องทัวร์มานานมาก แล้วก็ปล่อยคอนเทนต์แบบเก่าๆอ่ะแบบ T-Talk แบบ World Map อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนั่งรอลุ้น comeback Treasure อยู่ตลอดว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่เออเมื่อไหร่จะปล่อยโปสเตอร์สักที แล้วอยู่วันนี้มันไม่ใช่โปสเตอร์แก แต่มันเป็น The Next Plan for Treasure คือยังไง จะบอกว่าจะเป็นยังไงต่อเหรออนาคตของสมบัติ <laughs> ฉันกลัวใจนะฉันตื่นเต้นอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าคลิปนี้มันจะเป็นยังไง โอเค ทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยกับ The Next Plan for Treasure แผนการทำกิจกรรมของ Treasure ยังไง
트레저 팬들에게는 처음으로 인사를 드리게 되는 자리가 된 것 같습니다.
อ่ะอีหยาง มาแล้วนะมึง
자, 인사 먼저 드리겠습니다.
ไม่ต้องแนะนำตัวก็ได้ฉันรู้แล้วจ้า
반갑습니다. 사실은 트레저를 데뷔를 시켜놓고
เอ้า
제가
ขอโทษว่ะ
일에 전념할 수 없게 된 상황에 대해서 팬 여러분들에게 죄송하다는 말씀을 꼭 드리고 싶었고요.
เออก็จริงอ่ะมันช่วงโควิดแล้วตอนนั้นนางก็แบบว่า
트레저 새로운 신곡 발표에
เรื่องส่งเรื่องศาสตร์อะไรอย่างอ่ะ
많은 변화들이 일어났고 기쁜 소식을 전해드리고자 제가 이렇게 카메라 앞에 직접
ข่าวดี ว่ะ โอ้ยใจแม่มาแล้วใจมาแล้วใจฟูแล้วอัลบั้มเต็มชุดที่สอง
팔월 생각하고 있습니다.
สิงหาโอเค
이번에 발표하는
อ่ะสิงหาเลยเหรอ
트레저의 정규 앨범은 모든 곡이 다 신곡들로 가득 찬
เต็มไปด้วยเพลง
reboot입니다. 아, reboot. 저는 트레저가
รีบูต
다시 태어난다? 우리 컴퓨터
อุ้ยขนลุกแล้วเกิดใหม่แล้ว
때 태어난다고 하잖아요. 네, 기대하셔도 좋을 것 같습니다.
โอเคฮะ unit
제가 트레저 멤버들에게 본인이
ที ไฟว์ คืออะไร
어, 가장 잘생겼다고 생각하는 사람 한번 손 한번 들어보자 라고 해서 탄생한 팀이 지금의 다섯 명입니다. 이건 약간 재밌는 에피소드예요.
ฮะ What ใครหล่อที่สุดก็ได้อยู่ unit นี้เหรอ
트레저 앨범보다 먼저 칠월 달에 선을 보이고자 합니다.
อุ้ย
티파이브의 새로운 프로모션의 방식은 안무 영상을 먼저 선공개해드리려고 생각하고 있습니다.
กรกฎา อุ้ย
뮤직비디오를 공개하기 전에 안무 영상을 공개하는 건 아마
มีคลิปเต้นก่อนด้วยโอ้ยพี่ขนลุกแล้วพี่ตื่นเต้นละ
와이지도 처음이는 아주 특별하고 예외적인 프로모션
อาขิงตามภาษาอีอย่างที่ได้ถึงของ Yg ขิงเลย
트레저 팬 여러분들께 처음으로 인사를 드렸습니다. 정말 최선을 다해서 트레저가 좋은 음악을 많이
มาเอาซีนตลอด
물심양면으로 돕겠다는 약속을 여러분들께 꼭 드리고 싶었습니다. 네, 감사합니다.
จบ ฮะพรุ่งนี้เหรอ แกคือตื่นเต้นเวอร์คือแบบว่านี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันคืออะไร คือถ้าให้พูดจริงๆอ่ะ เราก็ดูตั้งแต่ Treasure Box ใช่ไหมก็คืออีอย่างอ่ะมันก็มีส่วนนางก็มีส่วนร่วมกับ Treasure มาตั้งแต่ตอนนั้นแหละคิดว่านางก็คงแบบว่าเป็นคนดูแลมาแต่ว่าพอช่วงที่ Treasure ต้องเดย์ใช่ไหมมันก็จะเป็นช่วงที่ E Yg อ่ะก็คือประสบกับปัญหา มรสุมค่ายพอสมควรเออแบบ เรื่องทรงเรื่องศาลของหยางด้วยเนาะแล้วก็โควิดอีกแต่เนี้ยก็คือนางเสร็จจากศาลแล้วไงนางก็ comeback แล้วนางก็แบบเปิดตัวต่อหน้ากล้องเลยฮีจะมาโชว์ทุกอย่างของฮีคืนละเออแล้วก็เขาบอกว่าจะออกอัลบั้มเต็ม ในเดือนสิงหาใช่ไหมคือคาดหวังแหละเอาจริงเพราะว่าตอนที่มันเป็นอัลบั้มเต็มชุดแรกอ่ะมันเป็นคล้ายๆ repackage ที่แบบมีเพลงใหม่แค่สามเพลงแล้วก็เป็นแบบเพลงเก่าจากสาม chapter ใช่ไหมเออแต่เนี้ยมันจะเป็นอัลบั้มเต็มแบบเต็มจริงๆที่เต็มไปด้วยเพลงใหม่ทั้งหมดแบบ แต่ full album ของ Yg มันก็น่าจะแค่แปดเพลงไหม <laughs> เอออาจจะมีเพลงใหม่ทั้งแปดเพลงให้เราได้ฟังอ่ะเออ แล้วก็ unit ที ไฟว์ คืออะไรอ่ะคือแบบว่าครั้งแรกที่เราได้ยิน ที ไฟว์ มันก็คือตอน Treasure Map อี พี สามสิบหก ที่เป็นแก๊งห้าคนนั้นใช่ไหม มีใครบ้างนะจองอูอาซาฮิหมูหวาน ฮารุโตะ แล้วก็แจฮยอกเออเออมีห้าคนนี้ที่เขาตั้งว่า ที ไฟว์ นะแต่ว่าอันนี้นางบอกว่าจะเป็นคนที่คิดว่าตัวเองหล่อที่สุดแล้วให้ยกมือขึ้น แล้วก็จะได้อยู่ unit นี้หรอหรือยังไงอะ แอบตื่นเต้นอยู่นะแกแบบว่าจะเป็นการแบบเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ Treasure มันเหมือนกับการเกิดใหม่อ่ะโอ้ยคือฉันก็แอบคาดหวังนะเอาจริงคือแบบว่าถามว่า เราอ่ะก็เป็นทูเมใช่ไหมเราก็ดูการเติบโตของน้องตั้งแต่ก่อนเดย์เลยเออแล้วก็รู้สึกว่าน้องอ่ะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็มีแบบแฟนมากมายแล้วก็อัลบั้มก็ถือว่าขายแบบถล่มทลายเหมือนกันในสำหรับ rookie อ่ะเนาะเออแต่เราก็ยังคาดหวังอยากให้น้องอ่ะประสบความสำเร็จขึ้นไปมากกว่านี้อีกเราคิดว่าเขาก็คาดหวังเหมือนกันแหละเด็กๆอ่ะทั้งสิบคนอ่ะเขาก็อยากประสบความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆแบบยังไม่อยากจะแบบว่าหยุดแค่นี้ถูกไหมเออเขาก็อยากโตกว่านี้เออแล้วก็หวังว่าการที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ Treasure ในครั้งนี้เป็นการ comeback แบบสิบคนแบบเป็นทางการจริงๆครั้งแรกด้วยเนาะเพราะว่าตอนนั้นตอน Hello มันยังคลุมเครืออยู่เนาะยังไม่ประกาศแต่ครั้งนี้คือ official จริงๆแล้วก็หวังว่า Treasure อาจจะแบบได้ reboot ได้เกิดใหม่แบบสมชื่อจริงๆแล้วก็อยากให้ พวกยอดในเกาหลีอะไรเงี้ย อี Yg ต้องฉลาดได้แล้วนะ จริงๆ ต้องเลิกโง่ได้แล้วนะ ต้องทำให้ Treasure แบบว่าต้องเข้า top chart แบบเมลอนให้ได้อะเออ เราอยากเห็นแบบน้องแบบมีความสุขแล้วก็ดีใจจริงๆอะไรเงี้ย เราก็จะคอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทั้ง สิบ คนตลอดไปแน่นอน คือแบบว่า โอ้ย พูดแล้วก็จะร้องไห้น้ำตาจะไหล คือแบบว่าเราเฝ้ามองการเติบโตของน้องจริงๆ แล้วก็อยากให้น้องแบบประสบความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆ แบบเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตกคนได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ มากกว่านี้อีก โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการ React Next Plan ของ Treasure เนาะก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างว่าเออคิดว่า Treasure เดี๋ยวจะเปลี่ยนคอนเซปต์จากเดิมไปยังไงบ้างเออจากหนุ่มดอกไม้ไฟเนี่ยจะโตขึ้นไหมหรือจะยังไงก็มีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้เลย แล้วก็เราจะมา React Comeback เพลงใหม่ของ Treasure อย่างแน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องมาแจมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ